An elegant weapon for a more civilized age.
Until I downfall, my love, if you feel.
อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ การลง ปราสาทเลือดนะครับ ชั้นเจ็ดนะครับผม โอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหางานนะครับ งาบวกเจ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ งากับสารบวกเจ็ดไปตีนะครับผม ไปตีที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้อ่า อ่าที่เข้านะครับ บัตรเข้านะครับผม บางคนก็เรียกว่าบูทคัตนะครับ บางคนก็เรียกว่าปราสาทเลือด บางคนก็เรียกว่าบัตรนะครับ แล้วแต่อ่าชื่อนะครับ ที่เรียกกัน ไปต่างๆนานานะครับผม โอเคนะครับ พอเราได้บัตรเข้าเราก็กดวาร์ปเข้าที่แบบอีเวนต์นะครับ นี่นะครับอีเวนต์ เสร็จแล้วก็นี่นะครับ เดินตรงมาทางนี้นะครับ อ่าส่วนบูทคัตนี่มันก็จะเข้าไปหาของนะครับ หาของหาพวกแต้มรูนนะครับ แต้มรูนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะเข้าชั้นเจ็ดนะครับผม กดเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับ มันก็จะได้แต้มรูนตรงนี้มานะครับ อ่ามีคนเล่นด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเผ่า V แล้วก็เผ่า D สามารถปาร์ตี้กันได้นะครับโดยกด N แล้วก็ปาร์ตี้ไปตั้งนะครับ มันก็สามารถปาร์ตี้กันได้นะครับสำหรับซีซั่นใหม่ๆนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้แต่ถ้าเรากดอ่ากด D แล้วก็ปาร์ตี้มันกดไม่ได้นะครับ ก็จะต้องกดเป็น N นะครับ กดเป็น N แล้วก็ปาร์ตี้แล้วก็ไปสร้างนะครับ อ่าสร้างปาร์ตี้ตรงนี้นะครับผมสร้างปาร์ตี้ auto นะครับ แล้วก็เลือกอาชีพนะครับ เลือกเมือง maximum level อะไรก็ตามนั้นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ การเล่นภาษาเลือด ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับใครเข้ามาทำ quest นะครับผม แต่จริงๆอ่าเซิร์ฟจริงไม่น่าง่ายขนาดนี้นะครับ เพราะ damage ไม่น่าจะถึงไม่น่าจะแรงขนาดนี้นะครับ น่า damage น่าจะเบากว่านี้เยอะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าเซิร์ฟมิวสิกนะครับ ที่ผมเล่นมานะครับ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆเยอะนะครับ ที่เขาเล่น โอเคนะครับ พอไปถึงตรงนี้ก็ตีตรงนี้นะครับ อ่าพอครบตามจำนวนกำหนดนะครับ ก็จะตีแท่นนะครับ เซิร์ฟจริงน่าจะมีคนมาแย่งตีเยอะนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ก็จะได้ item quest นะครับเป็นธนูนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ธนูนี้นะครับผมใช้ไปในการแลกเปลี่ยน quest นะครับ โอเคครับ จบ quest แล้วครับผม ก็ไปส่งคืนนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับ เข้าไป bootcut นะครับ เซิร์ฟจริงอาจจะใช้เวลานานกว่านี้นะครับ ไม่น่าจะไวกว่านี้ขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่ง quest เรียบร้อย แล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกในปาร์ตี้ส่ง quest โอเค ก็จะได้จบ quest ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็ เราก็มาดูของนะครับ ของก็จะได้อ่า มีอะไรบ้างของที่ได้นะครับ ได้ธนูมาหนึ่งอันนะครับ ธนูอ่าเองนะครับผมขาวๆ แล้วก็กล่องกล่องแต้ม rune นะครับอ่าไม่รู้ว่าเซิร์ฟจริงเขาจะมีหรือเปล่าครับ ยังยังไม่ได้ไปลองเล่นนะครับ แต่หลักๆให้เอาให้ดูเป็นตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนเล่นใหม่นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผม โอเคนะครับ บ๊ายบายครับผม